อันพ่อตาฟันตัวใด อัน พ่อตาเนียงน่ะ เพราะว่า อัน FC หนูถามหาว่าสรุปให้พ่อตาสรุปให้แน่บัดนี้ พวกหนูย้านโควิด <laughs> ว่าหนูย้านโควิดว่าหนูก็เลยบ่ไปเนาะ
ครับ
ก็เลยให้พ่อตาสรุปทางนี้ล่ะพ่อตาสรุปให้หนูแหน่ ของพ่อตา
เอาเล
สรุปได้ตัวใด
ขมันมาที่เด้อ
ค่ะ
ครับมันมา60 61 63 64
ค่ะ
บ้านนี้เก้าขึ้นมามันแม่น91 97 99มีเลข6กอง7กอง6กองนี่ล่ะ ถ้าหากว่าขั้นหลัก6บ่ออก63กับ64มันสิออก97ทันทีเลยเลข97กับ 91มีเท่านั้น
ค่ะ อืม
แต่ตัวเรียนคือเก่าติดตามด้วย6
เด่นงวดนี้คือ6กับ9จั่งซี้บ่พ่อ
คือ6กับ9
มี6มี9หยังแหน่เกาะ
ครับแต่ว่าเก้าก็มา 80% คือกันนี่6ก็มาสูงคือกันแต่ไป
อ๋อ6 ก็มาสูง
6 นี่มันประกบได้แค่4ตัวเท่านั้นคัดออกมาเมื่อคืนหาทุ่มค่อยมานอนเมื่อคืนกับปู่
จ้า
แล้ววันนี้มันที่ได้60 61 63 64มี4ตัว ตัวเด่นคือ 63 4
60 60 61
ครับ
63 64
ครับ
อ๋อจ้า
ถ้า6ประมาณมันจะออก91 97
โอ้
เลข
ถ้า6บ่มามันสิออก
มันมีเท่านี้ กับก็รวมมันสิลงแต่เก่าๆเท่านี้
90มีบ่พ่อ
บ่
90บ่มี แต่ว่า60มีแม่นบ่ค่ะ
60มี60 61 63 64เลข
60ก็เป็นไปได้คือกันบ่พ่อ
ครับมันตัวเต็มครับมันคักๆนี่มันคือ60กับ64ดิ63ดิ ตัวมันเต็มครับ
คักๆตัว ที่เน้น
63นี่มาก เจ้าของเพิ่นซื้อ200กว่าตัวแล้ว
โอ้63นี่แม่นบ่ค่ะ
ครับ ลอกมามันเป็น60บาทนี่แต่ว่ามันถือว่าที่เก่า
แล้ว อืม
แต่ทุกมันก็ยังได้20-30ตัวนะ
บ่ถูกเลขดับแม่นบ่พ่องวดนี้
บ่ถือเลขดับจักตัวเลย ผู้เขาไงเขามาครับมันบ่ถือเลขดับมันสับวางกันเลย
อืม ค่ะ
ไอ้เลขมันมาหกที่หลายแห้ง
เลขมา6กันล่ะพ่อแต่ว่าเขามีเน้นน่ะ
พันแห้งเก่าแห้ง
มันเป็น62กับ60จ้ะกับ661 61ก็มี มันมี6
เลขมันมากันปล่อยพัดโดนเลยที่เลขชุดเนี่ยเพราะว่ามัน
ค่ะ
มั่นใจ เก้ากับหกแล้วหกก็มาแห้งคือกันจะไปทิมก็ทิมบ่ได้ ขั้นหกมามันก็มีแค่สี่ตัวขั้นเก้ามาก็มีแค่สามตัวเท่านี้
อ๋อถ้า6มามีแค่4ตัว ถ้าเก้ามามีสามตัว
โดยมากเก้ามันจะไปอยู่หลักหน่วยหลายกว่าอยู่หลักสิบที่งวดนี้
ค่ะ
คือ19 79 99จับขัดเมื่อคืนนี่ที่เรียกว่าหลักสิบมันบ่แม่นมันเป็นหลักหน่วยเก่าแต่ว่าเก้ากับมาแห้งคือกันขั้นเก่ามามันจะไปอยู่หลักหน่วยปุ๊บทันทีเลย19 79อย่างเงี้ย
อ๋อ
99อย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะมีแค่สามตัวนี้ขั้นเก่ามาตามจริงเรียน8กับเก้าแล้วแต่ว่า8มันมายากบัด
ค่ะ
แต่6ตัววิ่งบัดวิ่งมาเร็วขนาดเล่นเรียกหาล็อกเนี่ยมันไม่ได้ไม่6ติดอันดับหนึ่งมาตลอดเลยเดี๋ยวนี้
ค่ะ อืม
มันก็มีแค่นั้นแหละครับ แล้ว6นี่มันผมว่ามัน 80% แล้ว
หกนี่80% เก้า
ครับ เก้าก็มาแห้งอีกกันมาถึงอยู่ 70-80% ที่กันที่เก้านี่
ค่ะ
มันทิมไม่ได้ทั้งสองตัวเลย
อ๋อ
เลขเรียนมัน8กับเก้าแล้วแต่ว่า8มันมายากบัดมาขัด้
โอ
6มันนี่แซงเก้า ต่างหากมันเนี่ย
ค่ะ แต่ว่าเลขเด่นนี่มันคือ8กับ9แต่ว่า8มันมายากแม่นบ่พ่อ
มายากครับมายาก
อ๋อหก
ขั้นมาเลยมันเก้า ขั้นเก้าพอมามันจะออก6ปุ๊บทันทีเลยงวดเนี่ย
อืม
6มันก็บ่6หลายตัวหรอก60 61 63 64มีเท่านี้
ค่ะ
เก้าก็มี19 79 99เท่านี้ เลขเจ็ดปอง
อ๋อ ค่ะ
เมื่อเจ็ดปองที่ซื้อตัวเองหนักบาทเจ้าของเพิ่นซื้อ200กว่าตัวคือ63
เจ้าของสูตรเพิ่นซื้อคือ63แม่นบ่พ่อ
ครับ
ต
63รองมามันคือ60บัด
โอ้ ต่อมาเพิ่น60
ครับ
อ๋อ
60ประมาณ50ตัวอยู่หรอกแต่ว่า63นี่200 200เทื่อนแล้วล่ะ
อ๋อ ค่ะ แต่ว่า64มันดังเนาะพ่อ
ครับ
64มันดังนี่บ่มั่นใจดอกหนูว่ามันดังแรงอยู่64
เพราะว่าคันออกได้63นี่ออกล่างอย่างเดียวเลยเป็นว่า บอกกันคืนนี่
คัน63มาน่ะคือออกล่างอย่างเดียว
63ออกล่างอย่างเดียว แล้วก็79บนไปตัวนี้เพิ่นว่านะแล้วก็ตัวนี้บนตัวนี้สิมาล่างไว้ฮะมันควบคู่ไปไว้ฮะ
หก 69เป็นไปได้บ่พ่อ69ก็ดังอยู่ช่วงนี้
69มันดับไปถึงเลยดับนี่
โอ้69มัน
ของภูเขาไง
บ่69มันดับ
เพราะว่าเบิ่งเลขเขาไงเขาเรียกเขาไงปู มันบ่ตายเกิดออกในหันนี่เลขปวดผมพลาดนี่ เพราะเขาไงเขาตัดเด้
ตัดตัวใดค่ะ
ตัดหลักเก้ากับหลักหกนี่ คันตามจริง เลขมันผมที่มี61 63 64 65 67มีสี่นะ บาท 65 56มันตายของเขาใหญ่67
ค่ะ
76ก็ตายมันเหลือ6 6 6 0 6 1 6 3มีสามตัว
โอ้ คือ
เอาเลขของไงเขาตัดนี่
เอาปู่เขาใหญ่
เลขของไงตัดบ่อยู่หรอก เลขมันผมคือเขาแน่นอนอยู่แล้วหลักมัน
ค่ะค่ะค่ะ
เขาแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าคันเลขเขาไงพลาดคือพลาดนี่
อ๋อค่ะ
บาดเก้าคันว่าเก้าว่าซั่นก็ มี94 95 96 97 4ตัวกับ 99 5ตัวกับ99บาดนี้เขาไงมันตายเหลือแต่91
อืม
79กับ99 3ตัว
ค่ะ
คันเขาไงพลาดคือพลาดเลยนี่
ค่ะ
บ่เลขเขาไงเขาตัดขนาดอยู่นี่
อ๋อค่ะเพิ่นเคยตัดอยู่บ่พ่อ
เอาไว้เบิ่งสองงวดก่อนกับบ่เขาเนี่ย70บ่เขาแต่ว่าของตัวรองตายทั้งบนทั้งล่างเลยเขาทั้งบนทั้งล่างเลย
บ่
หันเรียกตัวรอง
<laughs>
เลยเสียใจเลยอาจารย์พากัน ถือหลายอยู่ ถึงแค่หมื่นเดียวน้องหัน วันนี้มันเรียกตัวรอง05 0กระต่าย07 70กระต่าย
ค่ะ
มันผมยังได้ถึงได้น้อยๆเดียวหัน0660กับ0770มีเสียสี่ฟองเท่านั้นบ่กล้าเอาออกอากาศเพราะว่าเรียกกันตัวรองมันตาย
อืม อ๋อค่ะ
ผมบอกตรงๆเลยสาบานก็ได้เฮ็ดได้สี่ตัวคักๆเลย เมื่อเฮ็ดได้สี่ตัวแล้วมาเบิ่งเลยตัวมันตายบัดพวกเขาไงบ่ตายบัด70นะ
ค่ะ อ๋อปู่เขาใหญ่บ่ตาย
บัดนี้ ถ้ากันซื้ออย่างละ10ตัวนึงว่าโอ้มันตายเด้อปูมันตาย70 07ตายบัดหยังเลย05 0ก็ตายประเภทที่ศูนย์ทั้งนี้เจ้าบ่ต้องซื้อมันหรอก อุตส่าห์ซื้อไว้แต่คนจัก10ตัวถ้าสิทุนขึ้นเพิ่นก็ซื้อหมื่นกว่าบาทเมื่อขาดทุนคือเก่า
ค่ะ
เพิ่นก็ซื้อแต่ผมบ่ซื้อเลย
ค่ะ ค่ะ
เลขมาคำนวณบังคับเกี่ยวกับปูนะ
ค่ะ
เดี๋ยววันตัวนักตัวไหนคือ71
ค่ะ
71ก็ออกมาได้ ผู้ละหลายแสน
อ๋อค่ะ
ผู้ แสนอยู่เดี๋ยวผมได้80โตอยู่
ค่ะ
80,000อยู่
ค่ะ
พอ900กว่าบาท
ค่ะ โอ้คันออก
ตัวเดียวเลยหลักสิบตัวเดียวเลยผมมีกลับว่า71 71 71เก้าบินไม่ได้71อย่างเดียว
ค่ะ
เช่นถือเลยเมื่อนั้นว่าที่ให้คือเรื่องหนาทั่วตัดเลยโลก70
<chuckles>
พลาดยังมโหฬารเลย
ค่ะ
หวังเป้าสูงพูดขั้นพอหวังเป้าสูงก็ลวงว่า70ก็ถืออยู่
ค่ะ
ที่พูดเลย
แล้วงวดนี้ พ่อตาเนียงมั่นใจ เลขหลักหกบ่ค่ะ พ่อตามั่นใจตัวใดก่อค่ะ
60กับ63ครับ
60กับ63
แต่ว่าหาซื้อมาติดตัวที่60 61 63 64นี่ที่หมดติดหมด
อ๋อมันมีเลขสี่ชุดค่ะหลักหกเนี่ยมันมีเลขสี่ชุดบ่ค่ะ
ครับ
พ่อซื้อเบิดทั้งสี่ชุดบ่
ครับ
อ๋อ
บ่ต้องกลับพร้อม
บ่ต้องกลับแม่นบ่ค่ะ
หกมันกลับ บ่ต้องกลับแต่ว่ากลับไปจังหน่อยถ้าหากมันพลาดบ่หำมันบ่พลาดว่าความก็บ่พลาดแต่ว่าหลักสิบมันมาแน่นอนแล้วบาดนี้หกนี่ คือตัวยืน
มันเป็นไปได้บนล่างเลยบ่พ่อ
ครับ
อืมเราต้องซื้อบนล่างไว้
เดี๋ยวนี้
แต่ว่าบ่ต้องกลับ
63นี่ มันเป็นพลังได้ อยู่บ่เพราะว่าเนี่ย ผมว่าเนี่ย63เนี่ยมันจะไปล่างเนี่ย6
อ๋อ
6 0 6 1 6 3 6 4เนี่ยมันไปล่างที่ 80% นี่
บ่ค่ะ
ไปบนยากอยู่
อืม ไปบนยากอยู่แต่นี่เป็นล่างมากกว่าจั่งซี้บ่พ่อ
แต่ว่าเขาก็ซื้อพวกกันไปแหละเพราะว่าเก่ามันมากคือไม่มันอยู่หลักบนเนี่ยคือมันจะว่างขาดกัน
ค่ะ
มี91 79กับซุ่มเก่าๆเนี่ยมันจะมาบนอย่างนี้นะ
ค่ะ
ตัวยืนมัน8กับ9อยู่แล้วเรื่องวันนี้8กับ9แล้ว8มันมายากมันเปิดเอาล็อกไหนมาใส่8กับว่าเขามาเทียบเองมีแต่เก่าเดินมาตลอดของหกหัวปูกันมาเลย
อืม
หาล็อกหกล็อกมีแต่6กับ9มีแต่6กับ9แล้ว6กับ9จะเอาอย่างเขาใส่ เอา0เอา1เอา3เอา4เขาเทียบกับ6
อืม
เอา1 เอา7 เอา9เขาเทียบ
เว้าอั่น พ่อ พ่ออั่นพ่อตาเว้าให้หนูแรงๆกว่านั้นจักหน่อยแหน่หนูบ่ค่อยได้ยิน
เอา
บ่ค่อยได้
แต่ผมได้ชัดเจนเนี่ยแต่ว่า
ใกล้ ใกล้ อา
ผมก็บอกแห้งอยู่เนี่ย
บ่
ครับบอกแห้งอยู่
อืมแสดงว่าไมค์หนูบ่ว่าไมค์บ่ค่อยเข้าเนาะ
แต่ว่าเครื่องผมชัดเจนมากเนี่ย
บ่ อ๋อหนูเว้าแรงเติบคือกัน
ครับ
อัน
ชัดเจนอยู่
แต่ว่าอั่น พ่อว่า60แต่ว่า60มันหนูมักอยู่เดะพ่อ เพราะว่ามันมาตรงกับป้าใจดีศูนย์น่ะมันมาล่างแหมค่ะ
บ้านนี้ผมพ่อเลี้ยงมันเป็นไปได้บ้านนี้ผมเอาเรียกกับยายวลี
ค่ะ
อยากบอกยายวลี
ค่ะ
บ้านมือวันพระมือทิ้งดับผมไปเอากับนางน้อยเพิ่นว่าเลยไปหาเพิ่น ไป ยายวลีหันได้791
ค่ะ
ผมได้97
อ๋อ097
มาถึง97มันเข้าล็อกปุ๊บทันทีเลยบ้านนี้ยายวลีตอนมือนั้น มือวันพระตอนนี้ประมาณ3 โมง 4 โมงแลงแล้วทำงานหลายแล้วเมื่อยแล้วนอนเอนลงไป หลับแน่บ่หลับแน่นะ
ค่ะ
แล้วเลยฝันว่าเราย่างไปน้ำปลาแล้วลงไปเห็นผู้ลูกสูงผู้ใหญ่สูงเพียงปลายไม้พุ่น
ค่ะ
แล้วว่าจังซี่บัดนี้ งวดนี้เลขจะออกว่าพระพุทธรูปว่า
ค่ะ
097ว่าซั่นเอาหนึ่งบ่ได้บ่ปูว่าซั่นท่านยายวลีว่า
ค่ะ
ไม่ต้องพูดว่าซั่น
อืม
097ซื้อลอตเตอรี่มา3-4ใบอยู่
97ก็ตรงเลขอาจารย์อีแล้วล่ะ ของอาจารย์อีนั่น197แล้วฝัน
อันนี้097
อันนี้097ติแม่วาลีว่า ของ
09
พ่อตานี่ก็คือมี91 97 99
ครับมีเท่านั้นเก้า
อ๋อ อันนี้คือหลักเก้าแม่นบ่พ่อ
มีเท่านั้นแต่แล้วว่าเขาที่เอาตัวใดตัวหนักแต่ตัวพ่อเนี่ยมันก็เล่นมาหนัก7
อืม
9 9 7
ค่ะโอ้ยหนู
สำหรับบนเนี่ย
สำหรับบน
เก้าไปเป็นล่างหกไปเป็นบนไหว้วอดเนี่ยหมดผมหมดเนี่ย
บ่ คือพ่อตานี่ซื้อหกเป็นล่าง เก้าเป็นบน
ครับคันเก้าว่าเป็นล่างหกว่าเป็นบนบอมิดปัญญาเอาทุนขึ้นเลยไปเลยหมดเนี่ย
จั่งซี้บ่ โอ้คือเล่นแบบนี้
มันว่าครับก็ให้พูด
ค่ะ
หกมันดึงมาไว้ล่างแต่ว่าเก้ามันดึงมาไว้บนคันมันเปลี่ยนท่ากันเก้าไปบนล่าง หกมาอยู่บนนี่ ถูกเลยล่ะ
อ๋อ
สองคือ20,000กว่าเลยเดี๋ยวนี้
สำนักอื่นเพิ่นจะมาหาเดะพ่อ
ครับ
มันเป็นไปได้บ่
แยกเดียวนะ
ติ
คันหาหกหกหามันก็ตายในโลกของ
โอ้มันตาย
หกใหญ่ 6 7 7 6 มันก็ตาย
คือสี่ตัวนี้บ่ถูกเลขตายสำนักไหนแม่นบ่ค่ะ
ครับ
ที่
คันมักหาเนี่ยให้ซื้อหาหาเนี่ย
อืม
ลอกกันของผมก็มีหาหา หาเก้ามันก็มีคือกันหาหากับหาเก้าคันมักหา
59 นี่ดับบ่พ่อ59นี่
หาเก้ามันมีในโลกของผมแต่ว่า หามันก็มายากเติบอยู่
โอ้ค่ะ
แต่ว่ามันมีคือกันเลื่อยตัดออกไปที่ เลขล็อกเนี่ยเลขกันคำนวณเนี่ยมันจะมีหกกับเก้าเดินเร็วที่สุดเลยวันนี้มันไม่หาสายมันก็มานำกันเบิด
จ้าเอาฟันเลยพ่อฟันเลยบ่ฟันเลยบ่เกี่ยวกับไผสำนักใดทั้งสิ้นพ่อฟันเลยว่าตัวใดย้ำให้หนูแหน่ค่ะ
โตมันมั่นใจที่สุดคือ63กับ79
63กับ79
ครับ ตัวรองมันคือ60
ตัวรองคือ60แม่นบ่ค่ะ
ครับครับมี3ตัวมี3ปองเท่านี้
สามปอง
ระวังกันเนี่ย
สามปองเท่านี้
คันสูงมากๆมันเกี่ยว66 61ทันทีเลยครับเลขเนี่ยมันไปได้ซ้ำนั้น
อ๋อ สรุปแล้วก็คือหกหลักหกนี่มีอยู่จักคู่พ่อ
ที่คู่ครับ60 61 63 64เท่านี้เลขไปได้ซ้ำนี้
อ๋อ คือเฮากันไว้เลยมีสี่คู่บ่ต้องกลับ
ครับ
ค่ะให้เน้นล่างแม่นบ่พ่อ
หมวดผมคัดเป็นล่างเลยนะ
<laughs>
แต่เก้ามันคัดเป็นบนมันคัดเป็นบนคัดเก้าไปอยู่ล่างหกไปอยู่บนหมวดผมไปวอดเลยวอดเนี่ย
อ๋อ อ๋อจ้าๆๆพ่อ ค่ะเอาขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อ
ครับครับ
จ้าอั่นเพราะว่าโควิดหมู่หนูเลยบ่ได้ไปหาพ่อ
ครับ
เนาะไอ้กันไว้ซะก่อนเนาะค่ะเผื่อมันเกิดอิหยังขึ้น
ครับครับ
ค่ะเอาขอบคุณพ่อตาเนียงหลายๆเด้อค่ะเด้อ โชคให้หมานใส่งวด ปีใหม่เด้อพ่อเด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ
ครับครับ
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะพ่อจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ